สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเติมเงินมือถือที่อยู่ในโปรโมชั่น flash sale แบบนี้นะคะ ในนี้ก็จะมีทุกเครือข่ายนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเครือข่ายไหนลงเวลาไหนหรือวันไหนประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นวันแบบ9เดือน9 10เดือน10อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีโปรโมชั่นแบบว่าเติม1บาทได้10บาทด้วยนะคะ การเติมเงินก็ไม่ยากค่ะ กดเข้าไปนะคะ แล้วเขาก็จะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรา บางคนนะคะก็ไม่กล้าที่จะซื้อนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาซื้อให้ดูเนี่ยว่าซื้อได้จริงนะ เมื่อใส่เบอร์มือถือเสร็จแล้วนะคะ สังเกตว่าทางระบบเนี่ยจะเลือกโปร 10 บาทชำระ 9 บาทให้เราแล้ว เราก็สามารถกดไปที่ชำระเงินได้เลย ตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกวิธีการชำระเงินได้ จะจ่ายแบบผ่านธนาคารหรือว่าผ่านบัตรเครดิตอะไรก็ได้นะคะ ในนี้แม่โบขอเลือกเป็น Shopee Pay นะแล้วก็ยังสามารถใช้เหรียญที่เราสะสมมาเป็นส่วนลดได้ด้วย แต่อันนี้ก็ไม่ใช้นะคะ กดชำระตอนนี้แล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็ให้เราใส่หมายเลข 6 หลักที่เราสมัครไว้กับ Shopee Pay นะ ใครที่ไม่รู้ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของแม่โบได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเติมเงินมูลค่า 10 บาท จ่ายเพียง 9 บาทนะ แต่จะคุ้มมากกว่านี้ถ้าจ่ายเพียง 1 บาทเท่านั้นนะ ก็ต้องรอวันพิเศษของทาง Shopee นะคะ เขาก็จะจัดโปรไว้ให้แน่นอน จบคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ